บ่โดนดอกสิบบ่คิวบ่ แต่ลูกเฮ็ดเร็วอยู่นะ อ่าขอบคุณค่ะวันนี้ตรีมอะไรนี่
จะไปบวชหรือไปอะไรไหว้เจ้าไหว้เจ้าเหรอ
ไม่ค่ะ นักนักเลงนักเลงสุราหรือเปล่า
อ๋อ
คนใจบาปนะวันนี้
คนใจบาปคนใจบาป
ตราบใดที่เราใจบาปนะครับ มันก็ใจบาปอยู่ดีเนาะนะครับ ขัดเกลายังไง
อ๋อ
มันก็บาปอยู่ดี
ต้องแก้ยังไงอ่ะ
ฮะ
ต้องแก้ยังไง
ต้องแก้ยังไง เหล้าสาโท
<laughs> เข้าวัดเข้าวัด
สองแปดห้า
อ๋อประมาณนั้น
หรือรวงข้าว
เออ
แก้ไง
อ๋อแก้อย่างนั้นใช่ไหม
ถอนถอนเลย ต้องถอนต้องถอนเนาะนะครับ ไม่ได้แก้ที่ไหนหรอกแก้ตัวตัวเรานี่แหละ
ครับ
ครับ ได้ได้เดี๋ยวรอสักครู่นะอ่าคุณนี้ที่ข้ามคิวไป เป็นใส่จาอาใส่จานเนาะ
สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับร้านก้องศรัณย์ตำแซ่บนะครับ
พอดีเนาะ อยากได้อะไรเพิ่มบอกคุณพ่อนะ
ตลาดนัดรถไฟอุดรครับ
อ่าเผ็ดพอดีได้เนาะเผ็ดปกติโอเคได้เดี๋ยวเคลียร์ตังค์กับคุณพ่อนะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
คุณอ่าเสียงไม่มีใช่ไหม หกสิบบาทเรื่องตำปลา สิบบาทนะ เป็นเก้าสิบบาทได้สแกนตรงนั้นก็ได้นะได้คุณนี้ทานนี่นะ ได้ อยากได้อะไรเพิ่มไหม สองใบโอเคอยากซื้อใช่ไหมห้าบาทเดี๋ยวแถมให้สามสองอันห้าอันหนึ่งไม่ ถึงเก้าสิบห้าบาท ช้อนอย่าลืมด้านหน้านะคุณนี้นะพ่อค้าต้องเร่งรีบเพราะว่าอะไรรู้ไหม คนเยอะ ได้อยากได้อะไรบอกนะบอก ขอบคุณค่ะได้เลยครับเดี๋ยวรับส้มตำด้านข้างนะ
สวัสดีทุกคนนะครับอ่าเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คนใจบาปนะวันนี้
อ่า
ทีมชุดวันนี้คนใจบาปนะครับ เข้าพรรษาแล้วนะพี่โจ้นะ
วันไหนอ่ะอีกยังไม่ถึงเหรอ
วัน น่าจะวันที่สิบเอ็ดเริ่มแล้ว
อ๋อสิบเอ็ด
งดเหล้าเข้าพรรษา
อ่างดเหล้าเข้าพรรษา
แต่พ่อค้างดเด้าก่อนค่ะ
งดเหล้าเข้าพรรษา
เด้งก่อนนะครับเด้งก่อนตอนนี้นะครับงดเด้าก่อน
อ่า ปกติก็ไม่มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอโสด
อ่ามีอยู่นะ
<laughs> เอาไปแอบแอบแซบเหรอ
แซบแซบ
แอบแซบแอบแซบ
จะค้นหาอะไร คิว ซี คิว เอ ก็บอกอยู่ จะลืมมะนาวไหมจะลืมนั่นลืมนี่หรือเปล่ากัน คิว เสียงใครเอ่ย แป๊บนึงนะนะครับเคลียร์กับคุณพ่อนะโอเคได้
อืม
พ่อค้าตกใจหมดโอเค นึกว่าลูกค้าโวยวาย เมื่อไหร่มันจะได้พูดอยู่นั้นบางงาน
อืม
อ่ะเคลียร์คุยคิวกับคุณพ่อนะ
อะไรแซบอะไรแซบ
แซ่บ
สีสัน
สีสันสวยงาม อ่า
อ่า
คุณมินะคะ คุณมิ เดินเข้ามาได้ไหม